ข่าวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน กรมที่ดินได้มีหนังสือสั่งการถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเกี่ยวกับแนวทางเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนใน เจ็ดสิบ จังหวัดที่รอข่าวการดำเนินการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินอยู่ไปฟังรายละเอียดตามหนังสือสั่งการดังกล่าวกันเลยครับ หนังสือสั่งการจากกรมที่ดินลงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องการกำหนดพื้นที่ที่จะดำเนินการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดตามบัญชีแนบท้ายซึ่งมี เจ็ดสิบ จังหวัดตามหนังสือที่อ้างถึงกรมที่ดินได้ส่งแผนปฏิบัติการโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินและรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดินให้เป็นมาตรฐานเดียวกันให้ครอบคลุมทั่วประเทศและโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งแจ้งให้ทราบว่าประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องกำหนดจังหวัดที่จะทำการเดินสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ระหว่างสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนำลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อมีประกาศแล้วกระทรวงมหาดไทยจะแจ้งให้ทราบในภายหลังกรมที่ดินขอเรียนว่า ได้มีประกาศกระทรวงมหาดไทยกำหนดจังหวัดที่จะทำการเดินสำรวจตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วขั้นตอนการกำหนดพื้นที่ปฏิบัติงานขอให้เป็นไปตามหนังสือที่อ้างถึงสองเพื่อป้องกันการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยขอให้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดร่วมกับผู้อำนวยการศูนย์เดินสำรวจส่วนกลางกรณีจังหวัดที่ไม่มีศูนย์อำนวยการเดินสำรวจให้สำนักงานที่ดินจังหวัดสำนักงานที่ดินสาขาหรือสำนักงานที่ดินส่วนแยกที่รับผิดชอบพื้นที่ที่จะทำการเดินสำรวจเป็นผู้อำนวยการศูนย์เดินสำรวจส่วนภูมิภาคร่วมกันจัดทำแผนงานเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเป็นระวางซึ่งการกำหนดระวางแผนที่เข้าดำเนินการในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ใช้ข้อมูลที่ประชาชนได้แจ้งตำแหน่งที่ดินตามโครงการบอกดินและ bokdin2 เป็นอันดับแรกมีข้อมูลประกอบด้วยบัญชีรายชื่อในรูปแบบ Excel และรูปแบบแผนที่ Shapefile ที่ได้ตรวจสอบข้อมูลในลักษณะ Big Data ซึ่งเป็นการรวบรวมจากข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเช่นข้อมูลแนวเขตที่ดินของรัฐซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ใช้ในการดำเนินการตามโครงการ One Map ข้อจำกัดทางกฎหมายของพื้นที่ต่างๆไว้แล้วดังนั้นเพื่อให้โครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินปีงบประมาณ พอศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการโครงการเดินสำรวจจึงขอให้จังหวัดดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จังหวัดที่มีศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินประจำจังหวัดส่วนกลาง และจังหวัดนั้นได้มีประกาศพื้นที่ให้เข้าดำเนินการไว้ในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ศูนย์อำนวยการเดินสำรวจที่รับผิดชอบเข้าดำเนินการต่อเนื่องตามระวางแผนที่ที่ได้มีการประกาศกำหนดไว้แล้วในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉพาะระวางแผนที่ที่ยังดำเนินการไม่เสร็จสิ้นและระวางแผนที่ที่จะดำเนินการเพิ่มเติมในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามรายละเอียดปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วย หนึ่ง ให้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดร่วมกับผู้อำนวยการศูนย์เดินสำรวจกำหนดพื้นที่ตามระวางแผนที่ให้เข้าดำเนินการตามลำดับโดยให้สอดคล้องกับปริมาณงานและจำนวนสายสำรวจที่จะเข้าปฏิบัติงานในแต่ละจังหวัดเสร็จแล้วให้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดในฐานะกรรมการและเลขานุการนำเสนอคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ที่จะเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินต่อไป สอง จังหวัดที่ไม่มีศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินประจำจังหวัดส่วนกลางให้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดร่วมกับผู้อำนวยการศูนย์เดินสำรวจส่วนภูมิภาคกำหนดพื้นที่ตามระวางแผนที่ให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการรวมทั้งระวางแผนที่ที่ได้ประกาศเมื่อปีงบประมาณ พ.ศ. สองห้าหกสี่ แต่ศูนย์อำนวยการเดินสำรวจดำเนินการไม่แล้วเสร็จเสร็จแล้วให้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดในฐานะกรรมการและเลขานุการนำเสนอคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ที่จะเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินต่อไปทั้งนี้ได้จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินโดยสำนักงานที่ดินจังหวัดสำนักงานที่ดินสาขาสำนักงานที่ดินส่วนแยก และประมาณการค่าใช้จ่ายงานโครงการเดินสำรวจให้ถือปฏิบัติด้วยแล้วรายละเอียดปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วย สอง สาม การกำหนดพื้นที่ตามระวางแผนที่สำหรับเข้าปฏิบัติงานนอกจากจะใช้ข้อมูลตามโครงการบอกดินและ bokdin2 แล้วหากจังหวัดมีความประสงค์ที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเรื่องปัญหาที่ดินในพื้นที่อื่นๆที่ได้มีการร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านทางช่องทางต่างๆเช่นการทูลเกล้าถวายฎีกาคณะกรรมาธิการหรือผู้ตรวจราชการแผ่นดินเป็นต้นและจังหวัดได้ตรวจสอบร่วมกับศูนย์อำนวยการเดินสำรวจแล้วปรากฏว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถแก้ไขได้ด้วยการออกโฉนดที่ดินตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินก็ให้กำหนดระวางแผนที่ครอบคลุมพื้นที่ที่มีการร้องเรียนดังกล่าวเสนอต่อคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ที่จะเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินต่อไปได้เช่นกัน สี่ การประกาศระวางแผนที่เพิ่มเติมระหว่างการปฏิบัติงานตามโครงการและจังหวัดพิจารณาเห็นว่าระยะเวลาและงบประมาณของปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังสามารถดำเนินการได้ต่อเนื่องจากระวางแผนที่ตามข้อ หนึ่งถึงสาม ให้จังหวัดแจ้งระวางแผนที่ที่จะดำเนินการเพิ่มเติมให้กรมที่ดินตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูลในลักษณะ Big Data เพื่อสอบทานก่อนเสร็จแล้วกรมที่ดินจะได้แจ้งให้จังหวัดใช้ในการจัดทำประกาศกำหนดท้องที่บริเวณดังกล่าวต่อไป ในทางกลับกันหากปรากฏว่าระวางแผนที่ที่ประกาศกำหนดไว้เมื่อเข้าปฏิบัติงานแล้วไม่สามารถดำเนินการได้เสร็จสิ้นในปีงบประมาณ พ.ศ. สองห้าหกห้า ก็ให้นำไปกำหนดเป็นพื้นที่สำหรับการปฏิบัติงานในปีงบประมาณ พ.ศ. สองห้าหกหกทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดสิ่งที่ส่งมาด้วยบัญชีรายชื่อข้อมูลโครงการบอกดินและ bokdin2 ในรูปแบบไฟล์ Excel และรูปแบบแผนที่ Shapefile รวมทั้งบัญชีระวางแผนที่ของจังหวัดเรียงปริมาณงานจากมากไปหาน้อยได้ทางเว็บไซต์สำนักมาตรฐานการออกหนังสือสำคัญจึงเรียนมาเพื่อทราบและพิจารณาดำเนินการขอแสดงความนับถือลงชื่อนายนิสิตจันทรสมวงศ์อธิบดีกรมที่ดิน ออกหนังสือจากสำนักมาตรฐานการออกหนังสือสำคัญ โดยมีจังหวัดตามบัญชีแนบท้ายตามหนังสือกรมที่ดินด่วนที่สุดที่มท ศูนย์ห้าหนึ่งหกจุดสามสาม ทับว สองหนึ่งเก้าศูนย์สอง ลงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะทำการเดินสำรวจดังนี้ครับ หนึ่ง จังหวัดกระบี่ สอง จังหวัดกาญจนบุรี สาม จังหวัดกาฬสินธุ์ สี่ จังหวัดกำแพงเพชร ห้า จังหวัดขอนแก่น หก จังหวัดจันทบุรี เจ็ด จังหวัดฉะเชิงเทรา แปด จังหวัดชลบุรี เก้า จังหวัดชัยนาท สิบ จังหวัดชัยภูมิ สิบเอ็ด จังหวัดชุมพร สิบสอง จังหวัดเชียงราย สิบสาม จังหวัดเชียงใหม่ สิบสี่ จังหวัดตรัง สิบห้า จังหวัดตราด สิบหก จังหวัดตาก สิบเจ็ด จังหวัดนครนายก สิบแปด จังหวัดนครปฐม สิบเก้า จังหวัดนครพนม ยี่สิบ จังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช ยี่สิบสอง จังหวัดนครสวรรค์ ยี่สิบสาม จังหวัดนราธิวาส ยี่สิบสี่ จังหวัดน่าน ยี่สิบห้า จังหวัดบึงกาฬ ยี่สิบหก จังหวัดบุรีรัมย์ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยี่สิบแปด จังหวัดปราจีนบุรี ยี่สิบเก้า จังหวัดปัตตานี สามสิบ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามสิบเอ็ด จังหวัดพังงา สามสิบสอง จังหวัดพัทลุง สามสิบสาม จังหวัดพิจิตร สามสิบสี่ จังหวัดพิษณุโลก สามสิบห้า จังหวัดเพชรบุรี สามสิบหก จังหวัดเพชรบูรณ์ สามสิบเจ็ด จังหวัดแพร่ สามสิบแปด จังหวัดพะเยา สามสิบเก้า จังหวัดมหาสารคาม สี่สิบ จังหวัดมุกดาหาร สี่สิบเอ็ด จังหวัดแม่ฮ่องสอน สี่สิบสอง จังหวัดยะลา สี่สิบสาม จังหวัดยโสธร สี่สิบสี่ จังหวัดร้อยเอ็ด สี่สิบห้า จังหวัดระนอง สี่สิบหก จังหวัดระยอง สี่สิบเจ็ด จังหวัดราชบุรี สี่สิบแปด จังหวัดลพบุรี สี่สิบเก้า จังหวัดลำปาง ห้าสิบ จังหวัดลำพูน ห้าสิบเอ็ด จังหวัดเลย ห้าสิบสอง จังหวัดศรีสะเกษ ห้าสิบสาม จังหวัดสกลนคร ห้าสิบสี่ จังหวัดสงขลา ห้าสิบห้า จังหวัดสตูล ห้าสิบหก จังหวัดสระแก้ว ห้าสิบเจ็ด จังหวัดสระบุรี ห้าสิบแปด จังหวัดสิงห์บุรี ห้าสิบเก้า จังหวัดสุโขทัย หกสิบ จังหวัดสุพรรณบุรี หกสิบเอ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี หกสิบสอง จังหวัดสุรินทร์ หกสิบสาม จังหวัดหนองคาย หกสิบสี่ จังหวัดหนองบัวลำพู หกสิบห้า จังหวัดอ่างทอง หกสิบหก จังหวัดอุดรธานี หกสิบเจ็ด จังหวัดอุทัยธานี หกสิบแปด จังหวัดอุตรดิตถ์ หกสิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานี และ เจ็ดสิบ จังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ก็เป็นหนังสือสั่งการจากกรมที่ดินที่สั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดในการดำเนินการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็หวังว่าข้อมูลอัปเดตล่าสุดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรอโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ